Hilux Revo G R Sport four by four, which is our flagship model inspired by rally motorsports.
ค่ะ
ครับ ก็คอนเซปต์ของบูธเราคือ Mobility for everyone ครับ ทุกการขับเคลื่อนเพื่อทุกคน ปีนี้ก็เป็นปีที่เราอยากจะนำรถหลากหลายรุ่นแบบมาโชว์นะครับ อย่างที่ทราบกันปีนี้ก็สถานการณ์การตลาดก็เข้มข้นนะครับ มีการแข่งขันที่มากมายยิ่งขึ้น เราโตโยต้าก็พยายามจะนำเสนอทางเลือกของรถยนต์หลากหลายรูปแบบนะครับ ให้เหมาะกับทุกคนของคนไทยครับ
ค่ะ แล้วรถไฮไลท์ของในบูธปีนี้ค่ะ
ก็จริงๆ ปีนี้ถ้าถ้าถ้าเดินง่ายๆนะมี สอง โซน โซนที่เป็นไฮบริดนะครับ เราเอาเทคโนโลยีไฮบริดล่าสุดนะครับ ตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ไฮบริดหลายรุ่นนะครับ Yaris Cross Corolla Cross Camry Innova Zenith หรือ Corolla ทุกทุกรุ่นเป็นไฮบริดที่มีสมรรถนะประสิทธิภาพที่ดีนะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็โซน Hilux นะครับ ก็โซน Hilux เนี่ยตัวพระเอกของเราก็จะเป็นตัวเรือธงนะครับ ก็คือตัว จี อาร์ Sport สี่คูณสี่ Wildtrak นะครับ เป็น จี อาร์ Sport ใหม่ที่ปรับช่วงล่าง แล้วก็ปรับสมรรถนะในการขับขี่ได้อย่างเร้าใจนะครับ แล้วก็ตัวตัวตัว Z Edition ของเรานะฮะวันนี้ก็มีมาโชว์ด้วยนะครับ มีทั้ง Double Cab และ Smart Cab นะครับ แล้วก็ยังมีตัว Prerunner นะครับ แล้วก็เอ่อรถยนต์เอ่อกระบะนะครับ ทุกรุ่นนะฮะตอนนี้เราใช้เครื่องเอ่อ Euro ไฟว์ นะครับ แน่นอนฮะเพื่อต้องการลด พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ และแน่นอนขาดไม่ได้ก็คือเอ่อรถ Hilux Champ นะครับ เป็นกระบะแห่งความหวังของพวกเราทุกคนชาวไทยนะครับ ที่จะสามารถทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะเอ่อตอบโจทย์การใช้ชีวิต การเริ่มต้นชีวิต เรามี solution หลากหลายแบบนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวรถนะฮะ solution ในการค้าขายหลากหลายแบบ ก็อยากให้เข้ามาคุยกันครับ ก็ Hilux Champ ก็จนถึงตอนนี้เราตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยเราเปิดจองไปแล้วกว่า ห้าพัน คันนะครับ เราได้ยอดจองประมาณ ห้าพัน คันครับครับ
ค่ะ ฝากกิจกรรมค่ะ
ครับ
ฝากเรื่องกิจกรรม กิจกรรมแคมเปญ
ก็ต้องเรียนว่าน่าจะเป็นแคมเปญที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับคนที่จะใช้รถยนต์โตโยต้านะครับปีนี้แคมเปญเรียกว่าเพียบเลย ผมต้องเตรียมโพยมา ผมอยากจะบอกให้ครบทุกแคมเปญนะก็คือแคมเปญแรกนะ Toyota Feel So Good Deal So Great นะครับ ก็คือพูดง่ายๆมีการ Lucky Draw มาจับมาจองในงานเนี่ยมีทั้งรางวัลไปท่องเที่ยวต่างประเทศ รางวัลทองคำนะครับ เราก็มีโปรแกรมที่สองนะฮะโปรแกรม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามีเยอะมากหลากหลายรุ่น เดี๋ยวท่านมามาช็อปประชมนะครับ แล้วก็แถมประกันภัยชั้นหนึ่ง พี เอช วาย ดี นะครับ และสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสินเชื่ออาจจะออกยากหรืออะไรก็ตามเรามีตัวช่วยที่เราเรียกว่า Connected Auto Loan นะครับ ถ้าสนใจใช้โปรแกรมนี้ก็ตอนนี้ก็ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่มีบัตรเครดิตนะฮะอันนี้ work ก็คือโปรใจฟูนะครับรูดดาวน์ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับแล้วก็รูดเต็มเนี่ยก็ได้เครดิตเงินคืนด้วยนะครับแล้วก็คินโตวันนะครับตอนนี้คินโตวันก็อีกทางเลือกในการครอบครองรถนะครับก็ให้บริการที่ออกรถได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ T-Connect นะครับก็ใช้งานได้ทุกรูปแบบและที่สำคัญนะครับใครมีรถเก่า ไม่ว่าจะรุ่นไหนปีไหนนะครับ โตโยต้าเนี่ยรถเก่ามูลค่าดีเราสามารถตรวจประเมินมามาปรึกษาที่บูธเราได้นะก็จะประเมินราคาสภาพของรถเก่าท่านแล้วก็แนะนำการเทรดอินเพื่อให้มีเงินสำหรับไปดาวน์รถคันใหม่นะครับก็เรียกได้ว่า แทบจะครบทุกมิติของการที่ใครอยากจะซื้อรถสนใจโปรแกรมไหนก็มาติดต่อน้องๆพนักงานขายเราได้เลยเรามีให้หมดนะครับสามารถมาให้คำปรึกษาได้ทุกท่านครับก็รวมๆก็ประมาณนี้อยากให้ทุกคนรีบมาครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
Thank you all management for the group photo session. ขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านเป็นอย่าง